ข่าวเรื่องพระนะมีเรื่อยๆแล้ว ที่ไม่เป็นข่าวก็คงมีอีกเยอะเหมือนกัน คงมีไปเรื่อยๆ พวกเราภาวนาเราก็จะรู้ว่า กิเลสไม่ใช่เรื่องสู้ง่าย พวกเราสู้กับกิเลสเมื่อเราตั้งอกตั้งใจสู้ยังพลาดง่ายๆเลย ไม่ใช่สู้ชนะมันง่ายนะ เวลาเราเห็นคนพลาด ก็อย่าไปซ้ำเติม ก็มีเรื่อยๆนะ พูดให้ฟังหลายทีกิเลสไม่กลัวผ้าเหลือง กิเลสไม่กลัว ตำแหน่ง มีสมณศักดิ์อะไรมีตำแหน่งอะไรกิเลสไม่ได้กลัวสิ่งเหล่านั้น เป็นเรื่องธรรมดา